พุทธิ ทอวุเท่าเห็นไหมครับ คืออยู่ถัดจากพินทุไปนั่นแหละถัดจากตัวสะกดไปเนี่ยต้องเป็นตัวเชิง นะครับนอกนั้นตัวเต็มทั้งหมด คันตา นี่ ตอปะตัก นะครับ สันฐานะ ขอฐาน เห็นไหมครับ ถ้าสระอา สระเอเนี่ยต้องต้องไปอยู่กับตัวสะกด แต่ถ้าเป็นสระอูสระอูเอาลงมาด้วย เท่านั้นเองนะครับ สันธินี่ สันธิ นักศึกษาคงคุ้นแล้วนะว่าเนี่ยหลักๆมันเป็นแค่นี้ นะครับ ทัตตะ ต่อเต่านะลงไปเป็นตัวเชิงอยู่ถัดจากตัวสะกดหรือพินทุ เห็นไหมครับสระอุ วัตถุ สระอูสระอูเอาลงไป กับ ตัวเชิงนะครับไปไว้กับตัวเชิงได้สระอูสระอู นอกนั้นไว้กับตัวสะกด เชตวา เห็นไหมครับ ออกเสียงต่อเต่าควบไปด้วย เชตวา พุทธิ สังเกตตัวเชิงไว้แล้วกันว่ามันอยู่ถัดจากตัวสะกดตลอดแล้วล่ะสระอีก็อยู่กับตัวสะกด นะครับ พันเตสระเออยู่กับตัวสะกดเห็นไหมครับ สระเอสระอาสระอีสระอีนี่ต้องอยู่กับตัวสะกด แต่ว่าสระอุสระอูเอาลงไป ไปตัวเชิงกับตัวเชิงนะครับ ปันทะ <coughs> พันธะ ติปะ เห็นไหมครับสอเสือสระอีมันก็ต้องเปลี่ยนรูปเป็นอย่างนี้ ตัวสะกด เป็นตัวเต็มตลอด นะครับ สัพพะ คัพพะ นักศึกษาของคนแล้วนะอย่างที่บอก อ่ะชัมพุ อ่านว่าชัมพุถูกไหม สระอูเนี่ยลงเอาลงไปกับตัวเชิง เอาลงมาเป็นตัวเชิง อุกับอูลง นอกนั้นอยู่กับตัวสะกด ฉัมพี สระอีอยู่กับตัวสะกด นะครับไม่เอาลงไป กัมปนัง ตัวเชิงปอปา ปัปผาสะ เห็นไหมครับว่า ปอปา สระอาเนี่ย ก็คืออยู่กับตัวสะกด แล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปปอปาสระอาเป็นแบบนี้ โอเคเนาะ พอพึ่งลงมาเป็นตัวเชิง เท่านี้เองนะครับ ถ้านักศึกษาเข้าใจนะครับแบบฝึกหัด ต่อไปเนี่ยนะครับนักศึกษาจะต้องเขียน อักขระขอมพระคาถาเนี่ยนะครับหรือบทสวดเนี่ย จากคำบาลี นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ชัยยะ จำได้นะชัยยะ ออกเสียงเว้นสระไอ ไวหะ ไวหะ วัลยะ อาจารย์จะเขียนลูกศรทำลูกศรไว้ที่ตัวเชิงเพื่อให้เห็นว่าหลักมันก็คือ เอาเป็นตัวเชิงก็คือถัดจากตัวสะกดลงไปนั่นแหละ ชิวหา อ๋อหยิบเอาลงไป นะครับ เนี่ยคือฟอนต์มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลานักศึกษาเขียนควรจะเขียนขยับมาอยู่ตรง ใต้วอแหวน นะครับดูแล้วมัน มันได้อยู่เพราะมันเป็นฟอนต์แต่ถ้าเขียนจริงขยับตำแหน่งให้มันดู ให้มันควรจะอยู่ตรงตรงวอแหวนนะเพื่อ ขยับไปหน่อยหนึ่ง อ่ะคำนี้อ่านว่าตัดสมิง นะครับตัดสมิง อันนี้มอมานะอันนี้มอมา จริงๆว่าอ่านว่าพรำ อันนี้รอเรือที่เป็นตัวเชิงเห็นไหมครับ จะเขียนข้างหน้า จะไว้ข้างหน้า นะครับอักษรนำ มอม้าเองก็อยู่ถัด จากพินทุไปเห็นไหม อย่างเงี้ย นักศึกษาจารย์พรหมก็ไม่ว่ากัน <laughs> นะครับ ถ้าออกเสียงจริงก็พรำ อาหัง เห็นไหมครับนักศึกษาอาหังเนี่ยไม่มีพินทุอะไรเลย อ่าแล้ว นี่คือสระลอยนักศึกษาเห็นไหมครับ มาดูนะครับ อาภาอาพาทะพูดง่ายๆเราไม่เห็นพินทุ อาพาทะ นี่คือสระลอย อินทรียะ นี่สระลอย เนี่ยมันซ้อนกันว่าฟอนต์มันเป็นอย่างนี้นะ อินทรียะ เขียนอย่างนี้ นะครับ ก็คือเราก็สังเกตพินทุเป็นหลักนั่นแหละ นะครับ โอเคนะ อ่าอีสานี่คือสระลอยสระอี อุณหะ เห็นไหมครับสระลอยอุ อู เอ โอ เป็นสระลอยล้วนๆอ่ะโอเคครับนักศึกษา ดูแล้วสงสัยหรือจะถามยังไงบ้างครับมีไหมครับ เข้าใจไหมเอ่ย <laughs> ได้ไหมครับ
ต้องไปฝึกทำอะค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะก็โอเคฮะแล้วยังมีแบบฝึกหัดต่อจากนี้ไงอันนี้ก็เรียกว่าเฉลยไปเลยดีกว่า <laughs> นะครับจะได้อธิบายให้เห็นภาพเดี๋ยวว่าเนี่ยโดยหลักแล้วเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นแบบฝึกหัดถัดไป มีเวลาอีกสิบห้านาที นักศึกษาดูนะครับอันนี้เฉลยผ่านไปแล้ว แบบฝึกหัด หน้า เจ็ดสิบเก้า นะ แบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเก้า อ่ะนักศึกษา ให้นักศึกษาเนี่ยเขียน อ่า พระคาถาเนี่ยด้วยอักขระขอม นะครับ เอาไปทบทวนก็ได้นะแล้วก็ มาลองเขียน นะครับ ควรทำแบบฝึกหัดนะครับถ้าทำแล้วผิดเนี่ยดีกว่าไม่ทำนะความเห็นอาจารย์ นะครับผิดเป็นครู แต่ถ้าไม่ทำแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ฝึกนะครับเพราะว่า คนเรามันต้องใช้สมองคิดแล้วก็ต้อง เอ่อมีประสบการณ์จากการทำแบบฝึกหัดนี่แหละนะครับ ดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ เปิดเฉลยให้ดูนะครับ แล้ว เอออาจารย์ส่งไปหรือเปล่านะไอ้เฉลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะ ก็เพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ เปิดเฉลยให้ดูสัก สองบท นะครับ ดูนะครับเอาสองบทนี้นะครับ พาหุง ลองอ่านดูนะ อันนี้พาหุงถูกไหม หลายๆท่านก็ท่องได้อยู่แล้วนะสวดอยู่เป็นประจำ สหัสสมะพินิม มิตะสา วุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคระสะเสนมารัง อ่าเรียงไปอย่างนี้เลย จำได้นะครับ ทานา ทิธรรมมะวิธินา ชิตะวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเม ชะยะมังคะลานิ บทที่สอง มาราติเร กะมะ พิยุทธิ ตะ สัพพะรัตติงใช่ไหมครับนักศึกษา